สวัสดีค่ะ
พวกเราทีมทีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับวงดนตรีสากลกันนะคะ สำหรับวงดนตรีสากลนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ วงออร์เคสตราและวงแบนด์ค่ะ
ออเคสตรานะคะเป็นคำในสมัยโบราณหมายถึงบริเวณที่อยู่ตอนหน้าของเวทีของโดและกอกรีค่ะสำหรับเป็นที่ของนักดนตรีและนักร้องค่ะ วานะคะหมายถึงกลุ่มคนนักดนตรีที่เล่นเครื่องสาย เครื่องเป่า เครื่อง กระทบ ภายใต้การควบคุมของผู้อำนวยเพลงค่ะ
ซิมโฟนีออเคสตราเป็นวงดนตรีที่มีวิวัฒนาการเริ่มขึ้นในราวค.ศ. 1600 ช่วงระยะเวลา 500 ปีทำให้วงออเคสตราแตกต่างกันไปตามยุคสมัย
ค่ะซิมโฟนีออเคสตรานะคะ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีครบทุกประเภทนะคะ แบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ 1. กลุ่มเครื่องสายนะคะ 2. เครื่องลงไม้ 3. เครื่องทองเหลือ 4. เครื่องประกอบจังหวะค่ะ
สำหรับวงดนตรี chamber music นะครับ วงดนตรี chamber นี้จะเป็นการสะสมวงดนตรีตะวันตกอีกประเภทหนึ่ง สมัยแรกๆวงดนตรีประเภทนี้เหมาะสำหรับการบรรเลงเพลงในบ้านคฤหาสน์ ของขุนนางหรือห้องที่สามารถจุคนได้จำนวนน้อย ต่อมาได้มีการแสดงในห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ และในที่สุดต้องเล่นในสังคีตสถาน หรือห้องคอนเสิร์ตฮอลล์ครับ
สำหรับวงแบนด์นะครับ เป็นลักษณะของการผสมดนตรีที่มีเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องเป่าเป็นหลัก และมีเครื่องดนตรีในกลุ่มเครื่องประกอบจังหวะบรรเลงร่วมกัน
ค่ะสำหรับวง concert band นะคะมักนั่งบรรเลงเพลงซึ่งต้องมีผู้อำนวยเพลงนะคะ คอยควบคุมจังหวะและปรับความสมดุลของเพลงด้วยค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ และสามารถเปลี่ยนแปลงวงสำหรับเดินแถวสวนสนามหรือการแสดงเป็นแถวกลางแจ้งค่ะ เรียกกันว่าการแสดงดนตรีสนามค่ะ
วงแตรวงนะคะเป็นวงที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีเพียงสองกลุ่ม คือกลุ่มเครื่องทองเหลืองและกลุ่มเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ วงดนตรีนี้เหมาะอย่างยิ่งใช้เดินกลางแจ้งและเป็นต้นแบบของดนตรีแจ๊ส
การบรรเลงดนตรีแจ๊สรูปแบบของวงมีหลายลักษณะ ใช้เครื่องบรรเลงน้อย เครื่องดนตรีที่มีความสำคัญเรียกว่าเพลงกึ่ม ประกอบด้วยเปียโน กีตาร์ ดับเบิลเบส และกลองแจ๊ส นอกจากนั้นอาจใช้เครื่องเป่าและบรรเลงเบลเร่งทำนอง ซึ่งนิยมใช้แซกโซโฟนหรือทรัมเป็ตในการประกอบเพลง แจ๊สที่สมบูรณ์ที่สุดเรียกชื่อทับศัพท์ว่าบิ๊กแบนด์
Good luck. Wij wensen hen veel succes.